The Voice Kids Presented by True Online สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของสัปดาห์นี้ เธอคือสาวน้อยเสียงทรงพลังจากกาญจนบุรี ที่จะขอสู้สุดใจเพื่อคนในครอบครัว
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจิรนันท์ รัตนพงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออาจิง อายุ สิบสอง ปีค่ะ
ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่กี่ขวบครับ
ก็เริ่มจริงจังก็ตอนป ห้า ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนโดยการแบบขับรถจากกาญจนบุรีมากรุงเทพในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เพื่อมาเรียนร้องเพลงค่ะ
เพราะว่ามีคนแนะนำว่าครูสอนอยู่ที่เนี่ยเขาสอนดี ก็เลยยอมขับรถไป ไม่ว่าเราจะอยู่เมืองกาญเราก็ยอมไกลค่ะ
ก็นอกเหนือจากการร้องเพลงหนูก็เห่าได้ด้วยค่ะ ก็ที่บ้านมีหมาอยู่ประมาณเจ็ดตัวค่ะ ฟังมันเห่าทุกวันก่อนนอนก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก่อนตอนที่ยังไม่ได้เรียนร้องเพลงการเรียนก็ไม่ได้ดีมาก แต่พอเริ่มเรียนร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนว่าสมาธิเพิ่มขึ้น มีความขยันเพิ่มขึ้นทำให้การเรียนก็แบบจริงจังขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เต็มที่นะ
ค่ะ
ขอให้ทำได้ ขอให้ลูกแม่ประสบความสำเร็จ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ มีพรขออะไรได้ข้อหนึ่งอยากขออะไร
ก็หนูก็อยากขอให้โค้ชกดหันมาหาหนูแล้วก็อยากให้พ่อแม่ภูมิใจที่หนูทำได้ค่ะ
หายใจเข้าลึกๆ
พร้อมค่ะ
Come on, skinny love, and sliding. How little soul would ever hear. My, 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 my. Standing a sink of blood and cross we need. Tell my love to break it up. Cut out the loops and let me fall. My, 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 my. Like the moment is all the storm. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced.
And I told you to be kind. In the morning I'll be with you, but if you be a different kind, I'll be holding all the tickets, and you'll be holding all the fight. Come on, skinny love. My, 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 my. My, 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 my.
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่คะหนูหนูขออนุญาตนะคะขออนุญาตขอกอดทีหนึ่งมาขอกอดทีหนึ่งกอดทีหนึ่งกอดทีหนึ่งสุดยอดมากโหยหนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออาจิงค่ะเด็กหญิงจิรนันท์รัตนพงศ์ค่ะ
อาจริง พี่ว่าเราต้องมีญาติอยู่ที่ซัวเถาด้วยกันแน่ๆเลยนะคะ อาจริงอยู่เท่าไหร่จ๊ะ
อายุ สิบสอง ปีค่ะ
สิบสองปีสิบสองปีพี่ยังกระโดดหนังยางอยู่ที่โรงเรียนอยู่เลยนะคะ อาจริงชอบเพลงสากลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
สาธิตเกษตรกำแพงแสนค่ะ
โอ้ยเก่งมากๆคือเพลงนี้เป็นหนึ่งในศิลปินที่พี่ชอบมากเป็นแบบอารมณ์แบบอินดี้อังกฤษอย่างเงี้ยแล้วพอมาได้ยินเด็กอายุสิบสองร้องอย่างเงี้ยคือพี่รู้สึกว่ามันเหมือนเห็นตัวเองอะตอนเด็กๆอะที่เราค้นหาว่าเราไม่ชอบเหมือนคนอื่นแบบปกติอะแล้วสิ่งที่เราชอบจริงๆคืออะไรแล้วพี่มองเห็นอาจิงข้างหน้าว่าแบบอายุสิบสองแล้วลองได้ power ขนาดนี้คือถ้าพี่มีลูกสาวนะคะพี่อยากมีลูกสาวแบบอาจิงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจีครับ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดี พี่ติ๊กเนี่ยเห็นเสียงนะ นอกจากได้ยินแล้วก็ยังเห็นเสียงด้วย สัมผัสได้ ไม่แปลกใจเลยที่หันมาแล้วเห็นเด็กน่ารักคนหนึ่งอายุ สิบสอง ร้องเพลงได้อย่างเยี่ยมยอดเลย ก็ต้องปรบมือให้ล่ะนะ โอ้โห วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาด้วยป่ะจ๊ะ
มาค่ะ
มาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ท่านคงจะปลื้มใจนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะพูดจาแค่นี้คุณพ่อคุณแม่ก็ปลื้มใจแล้ว คุณพ่อคุณแม่ช่วยไหมช่วยไหมช่วยในการสอนอะไรไหม
ใช่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ขับรถมาส่งเพื่อเรียนที่กรุงเทพค่ะ เรียนร้องเพลงอะค่ะ ทุกอาทิตย์ค่ะ
โอ
ทุกอาทิตย์เลย
้ย
คือจริงๆแล้วอ่ะจริงไม่มีที่ตินะคะ ทั้งการใช้เสียงสูงที่เป็นเสียงหลบ พี่เนี่ยไม่หันเพราะว่าพี่อยากจะรู้ซิว่า โน้ตที่ น้องคือเรียกว่าโน้ตขายของน้องอ่ะพี่ต้องการได้ยินโน้ตนั้นคือต้องการให้น้องทำดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนหันมาแล้วทุกคนก็หันมาจริงๆ ซึ่งต้องบอกว่า จึงทำได้ดีมากทั้งที่เป็นเสียงหลบและเสียงเปล่งพลังคือลากยาวได้ ยาวทำไมยาวขนาดนั้น <laughs> ทำได้ยังไงนะคะก็พอลากยาวแล้วก็รู้จักที่จะเอาไมค์ออกห่างนะคะแต่ถ้ามาอยู่ทีมพี่จากแค่นี้เดี๋ยวเราลงไปถึงหัวเข่า <laughs> ดีไหมดีไหมจะได้ให้รู้กันไปเลยว่าพลังมันแค่ไหน
นี่ลากเสียงยาวนี่
เก่งมากๆ
สามารถลากได้จากกรุงเทพไปถึงกำแพงแสนเลยไหม
ไม่ขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่าพี่เริ่มเรียนร้องเพลงเมื่ออายุสิบขวบและคุณแม่พี่ก็เป็นคนที่ขับรถไปส่งทุกอาทิตย์เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่พี่สาธิตเหมือนกันสาธิตสามัคคีนี่สาธิตเหมือนกันนี่สาธิตจุฬา
โอ้อันนี้เล่น เล่นสถาบันเลย
ก็หนูขอเลือก พี่ติ๊กชิโร่ค่ะ
อะไร
น่ารักน่ารักไปไปไป
เนี่ย
บอกคุณพ่อครับคุณแม่ครับอนาคตสดใสแล้ว
เก่งมาก
เย้
โชคดีนะครับพยายามต่อไป สู้ๆ
เย้มา สู้ๆ
Blind Auditions ในสัปดาห์ที่สองได้จบลงแล้วตอนนี้โค้ชรัดเกล้าได้สมาชิกเพิ่มอีกสองคนรวมเป็นสี่คนโค้ชติ๊กชิโร่ได้ลูกทีมเพิ่มอีกสองคนรวมเป็นห้าคน และโค้ชลุลาได้ลูกทีมเพิ่มอีกสามคนรวมเป็นสี่คนสัปดาห์หน้าติดตามและร่วมลุ้นไปกับโค้ชทั้งสามใน The Voice Kids Season สี่